สวัสดีค่ะ เพลงที่จะร้อง วันนี้คือเพลงรักบังใบนะคะ ไม่มีดนตรีอีกเช่นเคย กามเทพหลอกลวง เสียบซ่อนปักสวง ให้ห่วงหา ให้รักแล้วยายมา ริดรักราแรมไกล รักของข้าดังบัวบังใบ บังมิให้ใครเห็น คร่ำครวญหวนทุกเช้าเย็น ตรอมตรมสุดหักสุดหายหัวใจมิไหวระบม สุดตรอมสุดตรมใจ ยิ่งคิดให้โหยหา ต้องบังรักไว้ไม่กล้าบอกใคร เย็นยำสุริยา ตะวันจากลาง พามืดมิด โอ้ช่างเหมือนดวงจิต มิดมืดยามรักไกล น้ำตาตกตามตะวัน นึกแล้วหวั่นพลันใจ อกเอ๋ยทำฉันใด เล่าเอ่ยคู่ชื่นเคยเชยรักร้างเลยแรมรา ยิ่งพาให้หนาวชะไหน ปองรักอย่างบัวบังใบ ต้องช้ำหัวใจเรื่อยมา ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาฟัง สวัสดีค่ะ